สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเอกวรพลจากช่องเอกอุบลรถสวยเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถกระบะในรุ่นวัยรุ่นยุค 90 อีกแล้วนะครับ นี่คือ Nissan Big-M ครับตำนานอึดถึกทนอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม Big-M ฝาแดงนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมจอโค้งฝาแดงปี 96 หรือว่าปีไทยปี 2539 ในค่าตัวหลักหมื่นนะครับ คลิปนี้ EP นี้ มีรายละเอียดให้ดูนะครับ กับรถกระบะราคาหลักหมื่นวัยรุ่นยุค 90 ที่ใช้งานกันอย่างอึดถึกทนนะฮะ คลิปนี้ดูไปพร้อม ๆ กันได้เลยครับ ค่าตัวหลักหมื่น สุดคุ้มเข้าไร่เข้าสวนใช้งานนะครับผม โอเค ไปดูพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มในส่วนของ detail รายละเอียดภายนอกกันก่อนนะครับ คันนี้สีสวยรอบคันครับผม กันชนหน้าด้านหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ตัวนี้เหล็กนะครับ รถยุคก่อนเนี่ยจะเป็นเหล็กเลย ไอตัวกันชนหน้าเนี่ย ทนแข็งแรงนะครับ บึกบึน ตาไฟออกสไตล์เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับกระจังหน้าก็ทรงนี้เลย นี่ครับ มีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับ โค้งมนนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมแล้วจะเน้นเป็นทรงเหลี่ยมนะครับ Emblem BD ยังอยู่ครับผม อีกหนึ่งความขลังนะครับสำหรับรถยุคนั้นนะฮะโอ้โหยางใหม่ๆเลยดูครับ มีล้อแม็กมาด้วยยางใหม่ๆเลยครับผม detail รอบคันค่อนข้างสวยงามนะครับ สีสวยเลย สีสวยนะ สีสวยเต็ม 90% up เลยครับ สภาพของสีสันนะครับให้ 90% up เลยแพนดูรอบๆเลยครับ ดูไปอีกรอบนึง โอเค มาต่อกันที่ภายในครับผม ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ interior ภายในรุ่นนั้นยุคนั้นนะครับ เป็นกระจกมือหมุนนะครับ ใช้งานง่าย service ง่าย ซ่อมง่ายนะครับผม แผงประตูก็มีนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ รถปี 39 นะคันนี้ ตอนนี้ปี 65 แล้ว เอ้ยไม่ใช่ ปี 68 แล้ว อายุ 29 ปีพวงมาลัยประมาณนี้นะครับดูเลย คอนโซลนะครับ คอนโซลประมาณนั้นเลยครับ ช่องแอร์นะครับ คันนี้แอร์เย็นด้วยนะครับ ก็จะเป็นคันเกียร์ลักษณะนี้นะครับ แอร์ ใช้ได้นะครับ แอร์เย็นเบาะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ภายใน 80% ได้อยู่ครับ มาเบาะแคปหลังสวยนะครับ แคปหลังสวย ได้พวงมาลัย power ด้วยครับง่าย โอเคครับ เนี่ยรถมัน body มันค่อนข้างที่จะบางนะ เห็นไหมครับ body ค่อนข้างที่จะบาง สีสันน่าจะเคยเคลียร์มาแล้วนะครับ ดูครับเนี่ยหลังคา โอเคครับผม เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องต่อ รถบางนะดึงให้ดูก็ได้ครับ ค่อนข้างที่จะบางเลยครับ ไปเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันต่อครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับก็จะเป็น รูปร่างหน้าตาลักษณะนี้เลยครับผมเครื่องฝาแดงอึดทนนะครับ BD25 ตัวนี้สุดประหยัดเลย BD25 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็จะได้คันนี้ได้พวงมาลัย power แท้โรงงานด้วยนะครับจะเป็นกระปุกเหล็กแบบนี้นะครับผมห้องเครื่องค่อนข้างเดิมครับเพจเดิมดูครับ เพจเดิมโรงงานนะครับเป็นลักษณะนี้ คานหน้าก็เดิมๆเลยครับผม ตัวเลขคมชัดนะครับ อยู่ครบเลย โอเคนะห้องเครื่องค่อนข้างสวยครับเดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องต่อเลยครับ แอร์เย็นนะคันนี้ นี่ครับเลขไมล์อยู่ที่ 160,000นะครับตอนนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 กว่าโลโอเคครับไปดูห้องเครื่องไปฟังเสียงเครื่องกันครับ เสียงเครื่องประมาณนี้เลยครับ นิ่งเงียบนิ่งเงียบเดินเรียบนะครับ เสียงเครื่อง Big M ก็จะดังประมาณนี้แหละ ฝาแดง BD 25ไม่เขกไม่อายนะครับเครื่องค่อนข้างที่จะนิ่มครับผม ดังเงียบเลยไม่เขกไม่อายไม่ฟันครับผม ความร้อนปกตินะครับทางไกลได้นะครับผม โอเคครับ นี่คือในส่วนของห้องเครื่อง BD 25นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 นะครับ BD 25หรือว่าเครื่องฝาแดงของ Nissan Big M นั่นเองนะครับผม สวย ในส่วนของราคาจัดจำหน่ายนะครับ Big M จอโค้งฝาแดงพวงมาลัย Power ปี 96 คันนี้นะครับผมราคาจำหน่ายอยู่ที่ 85,000 บาทครับ 85,000 บาท ราคานี้รวมโอนกรรมสิทธิ์ให้และจัดส่งให้นะครับระยะทางไม่เกิน 200 กิโลเมตรส่งฟรีในราคา 85,000 บาทนะครับผมรวมโอนให้จัดส่งให้ในระยะทางไม่เกิน 200 กิโลเมตรครับจากเอกอุบลรถสวยของเราไปนะครับผม 85,000 บาทท่านใดสนใจสายตรงได้เลยครับ 094-281-1331 094-281-1331 เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานียินดีให้บริการครับผมหลักหมื่นถูกๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับมีกระบะหลักหมื่นหรือว่ารถเก๋งหลักหมื่นนะครับมาให้ดูให้ชมกันอีกเยอะแยะมากมายทางช่องเอกอุบลรถสวยของเรานะครับกดติดตามกด Subscribe ไว้ในทุกๆช่องทางของเอกอุบลรถสวยครับแล้วท่านจะไม่พลาดรถสวยๆราคาดีๆนะครับผมมาให้ดูให้ชมกันเรื่อยๆที่เอกอุบลรถสวยของเรา คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ สวย